สวัสดีครับ วันนี้มาทำขยายแบบใช้ถ่าน9โวลต์นะครับ เสียงดีมากครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ เป็น IC เบอร์ 2822 ครับ ลองดูครับ ลองฟังเสียงดู วิธีทำนะครับ ใช้ถ่าน 9 โวลต์ 1 ก้อนนะครับ แล้วก็ IC เบอร์ 2822 นะครับ หันรอยเว้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็ใช้ขาที่ 2 นะครับ ต่อเข้าที่ขั้วบวก ต่อเข้าที่ขั้วบวกนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปใช้ลำโพงนะครับ ต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ขาที่ 1 กับขาที่ 3 นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อที่ขา 4 นะครับ แล้วเข้าที่ขั้วลบ ถ้าจะใส่สวิตช์ก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่สวิตช์ ต่อไปคอนเดนเซอร์ครับ 50 โวลต์ 10 ไมโคร หันขั้วบวกไปทางขวานะครับ ตามภาพต่อคอมขา 5 กับขา 8 ครับ เว้นขากลางไว้ 2 ขานะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้น ต่อเข้าที่ตรงนี้ครับขา 4 แล้วก็เข้าตรงขา 6 ขา 6 นะครับ อย่าให้ขาชนกันนะครับ ต่อไปใช้สายสัญญาณเข้านะครับ ตอนนี้จะใช้แจ็คจะต่อเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ก็ต่อเข้าที่ขา 7 นะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับของถ่าน เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ลอง